เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนนางนกต่อของพี่หมอปลาสลากีเพื่อพระศาสนาออกล่าพระกาโตะ โอ้ มายก็อด พี่ชอดขามาทางนี้ช่วยหนูด้วยใจไม่ดีโดนตีขาโดนชกแก้มโดนต่อยปากกระแทกตาเหตุเกิดจากพี่หมอปลาด่ากลางจอห้ามเด็กๆอย่าสู่รู้ดุอีตองห้ามพวกหนูไปจองหองอะไรหนอหนูเริ่มงงไปไม่เป็นตีบตันคออีใบตองออกหน้าจอข้างกันชัยมันเป็นคนเปิดเฟซบุ๊กไม่เคยปิดลงรูปโปคิดสิคิดเห็นกันไหมนมก็แหวกตั้งใจโชว์เพื่ออะไรเปิดเรียกแขกเปิดท้าทายใจสั่งมาคนก็เฮไปรุมล้อมสีกาสาวยายไม่อายหรือว่าเมาอะไรหวาคนทั่วไปจะซ่อนตัวปิดหน้าตาแต่คนนี้เสือกเปิดหน้ากล้าเกินเบอร์แม้แต่เหล่าฆาตกรเขายังซ่อนนี่อะไรคลิปลิวว่อนนำเสนออำมลิงเขาซ่อนเสียงหาไม่เจอแต่ไทยรัฐไม่เคยเบลอเห็นเต็มจอสิ่งที่ตองควรจะทำคือปิดหน้าเพราะลูกสาวน่าจะชาจะนั่งหงอเพื่อนลูกสาวถามแม่เธอยายไปรอพบกับพระยายไปจ้อออกทีวีการสาวไส้ใครที่ปล่อยก็นักข่าวทั้งชื่อจริงเห็นแล้วหนาวเมียสมีทั้งวันเกิดปีพศใจไม่ดีกูเห็นยันบ้านเลขที่หมอคือใครนางต้องปิดเฟซบุ๊กหนีไม่ตีข่าวหากจะเล่าต้องหน้าเศร้ายิ้มไปไหนมาออกโหนพร้อมพี่อุ๊บดังทั่วไทยอันหนังหน้าหนาแค่ไหนยิ้มร่าเริง ความสลดหรือยางอายของแม่หญิงหากทำผิดสำนึกจริงจะไม่เหลิงอันตราบาปพูดกี่ครั้งไม่บันเทิงแต่หมอปลายายมาเซิงปกป้องกันพี่ชอดขาหนูสับสนปนสงสัยนี่พวกเราจะทำไงให้สร้างสรรค์หากอีตองมันปิดหน้าทำให้ทันรถทัวร์ไทยกลับหลังหันฝันมาลายคนอยากรู้ว่าสีกาที่กินพระสวยแค่ไหนเรียนธรรมะกันแบบไหนมันล่อเป้าหนูบอกเลยอ่านเข้าไปปล่อยหมอปลามาสาวไส้ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเส้นไหว้ด้วยหน้าสดแค่เสียงนางยอพระยศไปทุกบ้านมาบัดนี้ยัดเยียดหน้าไปทุกงานหลอนเหลือเกินยายหน้าด้านยายหน้าทนเอ๊ะหรือว่าหนูทำผิดพี่ชอดขาอำมลิงเคยปิดหน้าให้ฉงนแต่ไทยรัฐเปิดใบหน้าเป็นตัวตนเอาไงแน่หนูไม่ทนขอเปิดตามมาบัดนี้พี่หมอปลาด่าทางบ้านอย่าไปว่าไปรุกรานไปเหยียดหยามกูปวดหัวขอหนังยางจากอารามจากไอ้อ๋อยสมีซามกามโลกีเอามารัดหัวกบาลสักร้อยเส้นหัวจะปวดมันจำเป็นเรื่องสมี ยังไม่หนักเท่าสีกาแม่คนดี ที่เปิดโปงที่มาชี้พระอินคา เสพเมถุนกับอีตองแค่สองครั้ง ส่งรูปหาข่าวอย่างดังนั่งผวา โชกาปูชูให้เห็นมหึมา ส่วนอีตองเอ่ยวาจาว่าน่ากิน บอกเสียวเสียวนั่นปะไรได้จังหวะ สุภโชคร้องอู้ตะมันผิดศีล อีกำตดโชว์หัวนมจีวรบิน โอ้ มายก็อด คนที่ฟีนคือผู้ใด แผนล่อซื้อกะจะสึกคิดลึกล้ำ ที่หมอปลาออกมาย้ำคลายสงสัย หยุดได้แล้วอย่าไปตีด่าว่าใคร แต่คิดกลับมันก็ร้ายคิดดีๆ ไปกับพระสองต่อสองมีที่ไหน ลูกสาวมันโดนเปลวไฟใกล้เป็นผี เพราะมีแม่เปิดเฟซบุ๊กสร้างคดี แถมหน้าทนไม่ปิดหนีมีประเด็น ผิดวิสัยปุถุชนคนหน้าหนา การแฉนั้นแค่ปิดหน้าไม่ต้องเห็น ใช้พยานที่แวดล้อมก็ชัดเจน ไม่ต้องกางหน้าเป็นเป็นออกทีวี โอ้ละหนอแต่งกลอนไปกุมขมับ กลัวตำรวจจะมาจับกลายเป็นผี ในโทษฐานด่าแต่พระด่าแต่ชี ด่าอีป่วยอีเวนนี่เป็นประจำ ขนาดแม่งหนีไปบวชกูยังด่า เพราะว่าแม่งแค่เปลี่ยนผ้าพอขำๆ ค่าดูดวงไปทวงคืนเป็นประจำ แม่งก็เงียบหลบเข้าถ้ำไม่นำพา ค่าเหรียญผีปีศาจงูผีใบก้อน ไหนบอกว่าดังกระชอนมีคุณค่า โควิดอีกมีพระแม่โผล่ขึ้นมา จากนรกมาออกล่าประชาชน อีเวนี่บอกให้สวดไล่พระแม่ แค่เจ็ดวันจะพ่ายแพ้บังเกิดผล สวดมาแล้วสองสามปีสัปดน โรคระบาดยังเวียนวนสวดทำไม เหรียญใบก้อนคนโยนทิ้งปาหัวหมา หมาไม่กินหมดคุณค่ามันเฉไฉ ว่าไม่เกี่ยวเรื่องของมึงควายทำไม บูชาผีเพราะว่าไร้ซึ่งปัญญา มาบัดนี้พระคำคมพระกำตด พร้อมสีกางามช้อยชดมาให้ท่า ประวัตินางกี่ผัวแล้วคำนวณมา อย่างน้อยๆสามคนกว่าท่าร้อนแรง ผู้กำกับครบสามเดือนก็เลือนหาย มาเจอพระก้มกราบไหว้แล้วปล่อยแสง แสงที่ส่องจากดวงตาทะลวงแทง เข้าหัวใจพระหมดแรงแทงสีกา อย่าบอกนะโดนขืนใจอยู่ในรถ เอาไงแน่ปลดไม่ปลดใครให้ท่า ประเด็นคือนางแก่แล้วมากลีลา ไม่ใช่เด็กแค่สิบห้าเด็กนักเรียน สร้างหลักฐานเพื่อจับผิดกูคิดได้ แต่เปิดหน้ากูไม่ไหวมือกุมเสียน กูสับสนไปไม่เป็นอยากอาเจียน ไปเสพพระแล้ววนเวียนออกทีวี ไปที่ไหนใครจะไหว้ใครอยากยุ่ง ยามเข้าวัดกลิ่นก็ฟุ้งคนอยากหนี นอกจากว่าทำหน้าใหม่แล้วไปดี อยู่เมืองนอกหาสามีหัวสีทอง นอกจากว่าไปหาผัวตัวใหม่ๆ อยู่เงียบๆแล้วปิดไฟใช้สมอง ที่กูงงคือเปิดหน้าให้คนมอง เปิดนมอีกมึงไปส่องเฟซบุ๊กเอง ที่อ้อยใจและพี่ชอดนั่งกอดเข่า คงจะมึนฟังเรื่องเล่าการข่มเหง หรือสมยอมเอาไงแน่อยากเปิดเพลง วังน้ำวนเพลงวังเวงอลวน กลัวดราม่าจะไปลงที่หมอปลา อีใบตองที่เปิดหน้าก็ไม่สน ทำผิดแล้วบอกแก้ไขไม่อับจน เปิดหน้าเลยแล้ววิ่งชนเหล่าคนไทย ดราม่านั้นจะมาตกที่อีตอง สารตั้งต้นขี้หรือทองคนสงสัย ผิดเป็นถูกเพราะโยนบาปกาโตะตาย ตลบหลังมีความร้ายระดับหนึ่ง แก่โคตรโคตรเป็นโคแก่กินหญ้าอ่อน ใกล้สี่สิบเสือกไปนอนไปคิดถึง เอาพระหนุ่มหุ้มท่อนล่างไหว้ในบึง ตอนต้นปีไปเคล้าคลึงถึงวัดวา ภาพก็มีหาดูง่ายนะพี่น้อง ยามรักแรกก็อยากมองทวินหา ยามแค้นเคืองไฟประทุไม่ต้องตา ก็เผาผลาญตามไล่ฆ่าไม่ปราณี วันจันนี้วันที่สองพฤษภา โหนกระแสมีดารามาพร้อมผี คือพี่อุ๊บเปี้ยมอชอมีคดี อุ๊บรักหมาเอ่ยวจีนี่ใบตอง รักกันมาก่อนมีเรื่องน้องเชื่องมาก บ้านอยู่ใต้แสนลำบากต้องขายของ แสนขยันคือสาวตองใช่ลำยอง อภัยด้วยเพราะเป็นน้องอย่าทำลาย อ้าวพี่อุ๊บครูชาไทยถึงไหนแล้ว บอกด้วยพี่เรื่องไม่แผ่วอย่างเงียบหาย ไปตบตีกับผู้หญิงคนหรือควาย กลางแสนกลางนั่นอีกรายท่านผู้ชม กลอนตอนนี้มีเรื่องราวให้สาวต่อ กูเห็นนางกูนั่งท้อนั่งดึงผม เอาไงดียายเปิดหน้าแถมโชว์นม ไม่อายเลยโอ้สังคมอลเวง ที่หมอปลาออกมาด่าพวกกูอีก ไปไม่เป็นเหมือนไร้ปีกใจโหวงเหวง โลกมนุษย์สุดจริงๆต้องนักเลง ผิดแล้วรับจัดว่าเจ๋งเก่งของจริง ตกลงกูต้องหยุดด่าแม่งใช่ไหม ตกลงต้องให้อภัยอีแม่หญิง ตกลงกูต้องปิดปากเลิกพาดพิง เพื่อหมอปลาที่ติดติงกูนิ่งเลย อ้าวพี่น้องพสกนิกรไปตามต่อ เฟซบุ๊กมีไปแววอหากอยากเสย กูเหนื่อยแล้วด่าคนเลวสองจำเลย เปลี่ยนเรื่องแล้วไม่เปิดเผยเรื่องชื่อจริง ไม่เปิดเผยแม้วันเกิดแม้ปีเกิด หากันเองเลิศจะเลิศอีแม่หญิง จบละมึงโหนกระแสไปดูปลิง นั่งปิดหน้าซ่อนหน้าลิงซ่อนทำไม ในเมื่อมึงเปิดเฟซบุ๊กเปิด ยูทูบ โอ้ยปวดหัวนั่งหูตูบกูไม่ไหว นั่งหัวเราะในรายการควายจะควาย happy ending จากเรื่องร้ายเสือกจบดี จบตอนนางนกต่อของพี่หมอปลาสละกีเพื่อพระศาสนาออกล่าพระกาโตะ
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี